สวัสดีครับพบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ เราก็จะมาสรุปผลบอลเมื่อวานนะครับคลิปเมื่อวานก็ เยอร์การ์เด้นกดไป 3-0 ก็ เราให้ราคา2ลูกครึ่งครบ3ไปก็กินครึ่งนะครับผม ตอนนี้ คลิป เราเสาร์อาทิตย์ก็แตกนะครับ แถมสเต็ปเมื่อวานให้2สเต็ปตัวเต็งแตกทั้ง2สเต็ปเลยนะครับแถมสเต็ป4แตกด้วยนะครับเมื่อวาน วันนี้บอลเป็นบอลค่อนข้างยากนะครับ เป็นวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์บอลเป็นบอลฝรั่งเศสนะครับ ดิวิชั่น 2 นะครับ เชื่อว่าทุกคนก็รู้จักตูลูสนะครับเขาเคยอยู่ลีก1นะครับเขาตกชั้นมา ปีนี้เขา ทำผลงานค่อนข้างดีนะครับ อยู่อันดับ1นะครับตอนนี้ วันนี้มาเจอก็องนะครับ เรทราคาเริ่มต้นเปิดมาที่ตูลูสต่อ1ลูกนะครับ ราคาไหลลงเหลือ ต่อครึ่งควบลูกนะครับ น้ำก็ยัง 0.8 อยู่นะครับ สูงก็จะเป็น2ลูกครึ่งควบ3นะครับ ด้วยความเป็นอันดับ1ของเขานะครับแข่ง9นัดนะครับ ชนะ7เสมอ2นะครับยังไร้พ่ายอยู่นะครับ วันนี้มาเจอก็องนะครับก็องอยู่อันดับ13นะครับ แข่ง9นัดชนะ3เสมอ2แพ้ถึง4นะครับ เขาเป็น บอลที่ค่อนข้างเหนียวประตูเหมือนกันนะครับก็อง จากสถิติของเขา สถิติที่พบกันมาตูลูสนัดล่าสุดก็กดไป 3-0 นะครับ วันนี้ก็มาต่อราคาเดิมนะครับ ราคาครึ่งครบรูปราคาเดิมเลยครับ ทางฝั่งตูลูสนะครับ สถิติก็บอกกันอยู่นะครับว่าเขายังไม่แพ้ใครนะครับ ด้วยความ เป็น ดีกรีลีก1นะครับแต่เขาตกมาเล่นนะครับ มาเจอลีก2ดังนั้นวันนี้ครับผมให้ สูง2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับ มีแนวโน้มผู้เปิดราคาไหลถึง2ลูกครึ่งแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ เราก็จะลงสเต็ปไว้ในเว็บไซต์ thscore แล้วก็ Facebook ของผมแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้บอลค่อนข้างยากนะครับแต่ก็ต้องกดก่อนนะครับเดี๋ยวน้ำไหลแน่นอนผม คาดว่านะครับ ฟันธงที่สูง2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับผม